เสียงหัวเราะของเด็กๆในสนามเด็กเล่น ไม่ใช่เพียงเสียงแห่งความสุข แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่สำคัญ การเล่นไม่ได้เป็นแค่กิจกรรมสนุกสนาน แต่เป็นกระบวนการพัฒนาที่ส่งเสริมทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม ช่วยให้เด็กได้เรียนรู้การเข้าสังคม สร้างจินตนาการ และเติบโตอย่างสมดุล
สนามเด็กเล่นในปัจจุบันเริ่มเสื่อมสภาพลง เครื่องเล่นบางส่วนก็ใช้งานไม่ได้ พื้นสนามก็ไม่ปลอดภัยสำหรับเด็ก เราจึงอยากให้เด็กได้มีพื้นที่เล่นที่เหมาะสม เพื่อที่จะได้เสริมสร้างพัฒนาการของเขาได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนจึงจัดทำโครงการปรับปรุงสนามเด็กเล่นน้องปฐมวัย ACU เพื่อสร้างพื้นที่เล่นที่ปลอดภัย ทันสมัยและเหมาะสมกับวัย โดยโครงการนี้จะช่วยให้เด็กๆ ได้เล่นในพื้นที่ที่ส่งเสริมพัฒนาการครบทุกด้าน
สำหรับสนามเด็กเล่นของเด็กๆนะคะ ก็ควรอยากให้โรงเรียนปรับปรุงอันเดิมมันก็เก่ามันทรุดโทรมพื้นทรายก็ไม่เป็นไรแต่ตรงพื้นที่ว่าสนามนี้ก็ควรจะปรับปรุงให้ไม่ให้มันเด็กมันวิ่งเล่นแล้วมันสะดุดตามที่ดูมานี่ส่งลูกส่งหลานมาก็หลายคนอยู่ค่ะ หลายปีอยู่ก็ยังมีสภาพอย่างนี้ ตรงนี้ฝนตกมาน้ำก็ท่วม เด็กก็เล่นทรายไม่ได้ แล้วก็สนามข้างในก็น่าจะมีข้างในนิดนึง
มีสนามเด็กเล่นที่ปลอดภัยก็จะทำให้เด็กมีความสุขแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีนะคะทำให้เขารู้สึกว่าเป็น safe zone ที่ดี เราควรจะมีสนามเด็กเล่นที่เป็นมาตรฐานรู้สึกว่า อุ่นใจเล่นแล้วปลอดภัยพ่อแม่อยู่ข้างๆไม่ต้องแบบคอยวิ่งตามเขา
โครงการนี้ประกอบด้วย การติดตั้งสนามเด็กเล่นภายในอาคารหลุยมารี พร้อมแผ่นยาง EVA ขนาด 116 ตารางเมตร การปรับปรุงพื้นสนามเด็กเล่นภายนอก ด้วยแผ่นยาง EPDM ขนาด 162.80 ตารางเมตร งบประมาณที่ใช้ในการดำเนินโครงการ 275,000 บาท
หนูชอบเล่นสนามเด็กเล่นกับเพื่อนๆค่ะ แต่บางครั้งหนูก็หกล้มเพราะพื้นมันแข็ง และของเล่นบางอย่างก็ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าหนูมีสนามเด็กเล่นใหม่ หนูจะได้เล่นอย่างสนุกและปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
หนูอยากมีสนามเด็กเล่นใหม่ค่ะ หนูชอบเล่นสไลเดอร์กับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เล่นได้ไม่เยอะค่ะ ถ้ามีสนามใหม่ หนูอยากให้มีของเล่นเยอะๆ แล้วก็พื้นนุ่มๆ จะได้ไม่เจ็บเวลาล้มค่ะ
เมื่อโครงการนี้เสร็จสมบูรณ์ เด็กๆ จะได้เล่นในสนามที่ปลอดภัย อย่างสนุกสนาน และเหมาะสมกับพัฒนาการทุกด้าน โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี มั่นใจว่าการลงทุนครั้งนี้จะช่วยสร้างอนาคตที่ดีให้กับเด็กทุกคน